สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอการชกของ 4 ยอดนักชกนะครับในรายการคุนหลุนไฟ 40 World Max Tournament ซึ่งเป็นการชกวันเดียวได้แชมป์นะครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม E สำหรับนักชก 4 ท่านประกอบไปด้วยซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆจากประเทศไทยเฉินจี้เฉิงจากประเทศจีนมาตินกาโนจากสาธารณรัฐเช็ก พาวิสอับดุลลาเยฟจากอาเซอร์ไบจานสำหรับรายการคุนหลุนไฟ 40 2016 World Max Tournament นี้นะครับก็เป็นการชกแบบแบ่งกลุ่มนะ ชกวันเดียวได้แชมป์ของแต่ละกลุ่มและก็ไปชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่ต่อไป และจากผลโหวตของชาวจีนนะครับว่าใครสมควรจะได้รับแชมป์นะอันดับหนึ่งซุปเปอร์บอน 76% แล้วก็ต่อด้วยเฉินอี้เฉิงพาวิสอับดุลราเยฟและก็มาตินกาโน่นะครับ เรามาแลคู่แรกสิครับซึ่งจะเป็นการชกของซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกับนักชกชาวจีนเฉินจี้เฉิงนะครับ ว้าวคอยตีคู่ต่อไป เอาเนี่ยเห็นไหมตัว ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆหรือสิงห์มาวินในปัจจุบันชื่อเดิมซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารีชื่อจริงสุภชัยหมื่นสัง เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2533 บ้านเกิดตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง สำหรับเฉินอี้เฉิงมีชื่อเดิมว่าเฉินเฉิงเขาเกิดเมื่อปี 2535 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเป็นแชมป์ซานต้ากังฟูของประเทศจีน 2 รายการและก็เป็นแชมป์โลกกังฟู 1 รายการเกียรติประวัติในการชกกับมวยไทยเขาสามารถเอาชนะน็อกเบอร์ 1 ท็อปคิง Boxing มาแล้ว เอานี่ก็เป็นรายการคุนหลุนไฟ 40 World Max Tournament นะครับรอบ semi-final นะเป็นการชกระหว่างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกับเฉินจี้เฉิงโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปี 2559 ที่เมืองตงหลิงมณฑลอานฮุย ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเอา กำมาแล่นตัว
ก็คือที่ฮู้กติกากันแล้วเนาะห้ามหัวต่ำห้ามฟันศอกแล้วก็ห้ามจับทุ่มบ่แม่นสร้างตากังฟูเอาตีน่วมกันแล้วครับมุม
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วเนาะครับเนาะเอา ต่อไปก็ตีกันท่อนตัว เอาก็ต้องขออภัยนะครับนะสำหรับท่านที่รับชมมาแล้วนะ และก็ต้องขออภัยบางท่านนะที่ได้ทักเข้ามาบอกว่าห้ามเปิดเพลงอื่นให้เปิดเพลงในเวที เอาก็ต้องดูว่าเพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับนะอย่างบัวขาวบางระจันอย่างนี้โอ้โห เมื่อก่อนก็เกือบโดนไปแล้ว ก็เพราะท่านบอกให้เปิดนี่แหละ เอาเนี่ยว่ายังไงยกแรกเนี่ย ซูเปอร์บอนว้ายมาสิธรรมดาเบิ้งเด้อนั่นเห็นบ่เขาผล พ่นเห็นบ่แข้งเขาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยนั่นเอา ลองเบิ้งโอ้นั่นเห็นไหมเห็นตัวฮ่าฮ่า
อย่าถือเขาทุ่ม
พนะกรรมการเตือน เพราะว่าเพิ่นห้ามทุ่มดิ ก็บอกกติกาอยู่ไหมเนาะไม่ใช่สันต้ากังฟูห้ามทุ่มไหมเนาะ เตือนซูเปอร์บอนแล้วอย่าถือเขาทุ่มนะ กรรมการ เอาว่ายังไงสู้บัวบังขยับเข้าหาเนาะครับเนาะเนี่ย รอจังหวะและโอกาสโอ้โหนี่เป็นเต็งหนึ่งของไอ้กลุ่มนี้วันเถาะเนี่ย ตอนอธิบายให้รู้ก็พูดเป็นภาษาไทยนะครับนะอันเห็นว่าเอแล้วเนี่ย พอภาคก็ภาคเป็นภาษาอีสานเราก็พูดอยู่หลายครั้งนะครับนะเอาก็มาเข้าเรื่องซูโบบังพวกนะเห็นว่าเตะขัวสองครั้งกันตัวเนี่ย เอาล่องเบิ้งเอาเนี่ยเอาโดนถีบดักนะครับซานต้ากังฟูนะ ไม่ธรรมดาเฉินอี้เฉิงเอาพ่วนนะโอ้โห จระเข้ฟาดหาง เอาซุปเปอร์บอนเตะขวานั่นเห็นบ่ถือเตะขาอันตัว สำหรับคลิปนี้ไม่มีเสียงในเวทีนะครับท่านต้องขออภัยนะเป็นคลิปยาว4คู่นะแต่ตัดเฉพาะซุปเปอร์บอนนะซุปเปอร์บอนชกอย่างเดียว อากามาแล่ยกแรกหน้าที่สุดท้ายนี้ สู้โบบังบัญชาเมกนี่ นักชกจากตำบลแหลมโนดนี่ อำเภอควนนุ่นจังหวัดพัทลุงนะเอา เห็นบ่ถึงบิดขาอีกแล้วเตียนบ่ อย่าถึงบิดขา บ่เตียนซุปเปอร์บอนที <laughs> เอาเขาห้ามชกแบบซานต้ากังฟูนะครับนะ แต่ก็ยังติดนิสัยอยู่นะ มันเห็นว่าสันเว่าไทยดินี่อาทิตย์จริงเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นพูดไทยหมดนะครับเนาะ อาจจะเรียกว่าภาคไทยก็ได้นะ ภาษาท้องถิ่นของไทยภาษาอีสาน แล้วก็ภาษาไทยนะนั่นเห็นว่าเตะเขานะเอิกนะ ภาษาไทย ดังบึ้มเลยตรงนั้น เอากับมดยกแรกเนาะครับเนาะแล้วก็มาแล่ภาพสโลวันนี้เนี่ย สู้โบบางในยกแรกเก็บมันบ่ได้ภาคนะ จมมาแล้วเนาะ <laughs> เอาพวดนะเห็นบ่นี่ เนี่ยเขาห้ามทุ่มนะครับนะ เอาเนี่ยแต่เตะตัดขาแบบนี้ได้นะครับ พวดนะเห็นว่าเพิ่นทำเป็นองศาแล้ว ถ้าเป็นองศาของซุปเปอร์บอนนะเข้าข้างกระไตนะพี่น้องเอ้ยตาค้างล็อกล้ออันแล้ว <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำมาลงแบบเต็มๆนะครับเมื่อก่อนก็อ้นนั่นเห็นบ่
ต่อไปยกที่สองเด็กค่ะ
พะนะ อุ้ยว่ามันหยวกกล้วยย่างได้พี่น้องเอ้ย ซุ่มถือกับมีดิซุ่มมันยังไงก่อนซุ่มทุงลาเวนเดอร์ไหม พวกนี้หยาบหยาบทันได้ด่าพวกได้ไล่มาตะขวดตะเสียพวกนี้ ซุ่มลาเวนเดอร์ใหญ่นี่เอามันมาแล่หยอกตีจ้องนี่ เอาเมื่อก่อนนี่ก็เคยลงแบบไฮไลท์นะครับเนาะเอาก็อยากจะลงเต็มๆนะเห็นบ่นั่นโอ้โหทีมนาอ้าวว่ายังไงซุปเปอร์บอนเนี่ย ขึ้นก้านข้อแล้วกันเนี่ยเห็นบ่ลองเบิ่งที่ระหว่างถีบกับเตะไอ้ผู้ใดสิสลบก้อนกัน เอานั่น เอาจอมเตะคางกระไตนะซุปเปอร์บอนเนี่ย เว้ยแถวบ้านซุปเปอร์บอนแถวว่าพุ่น แถวแหลมตะโนดนั่นผู้ใดมาสลอใส่ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็ไว้ข้างกระไตใหญ่ละนั่นเห็นบ่ เอาเนี่ยเอาโอ้โห หักหนาลงกับแท่งเขานั่นมันนะ ลองเบิ่งตีนั่นโอ้โหเอาถอดหัวหนีแล้วครับนะ เอาลองดูตัวเนี่ยแงงดากถีบอีกแล้ว เอาพ่วนนะอุ้ยตีนป้ายนานละ มวยไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลบหลู่นะครับนะเป็นการยามนะ อยู่ดีๆก็เอาตีนมาข้างหน้ากันไหมเนาะ หวย เคยมีเลี้ยงเทียหนึ่งนี่อันไปนั่งรถเมล์ บักนั่งหลังเอาตีนมาข้างเบาะข้างหัวเจ้าของกันไหม เลยถามว่ามึงเสียเอาลงเมื่อไรตีนนะเว้ยรีบเอาลงเร็วกว่าหยังนะอันนั้นเห็นบ่ซุปเปอร์บอนตีเข้า ฮ่า เอาหางคนก็บอกว่าอย่าพากนอกเลี้ยงนะครับเนาะ เอาพวดนะเสียวตีนข้างนาอีกแล้ว วิมันสำคัญแต่หมอนี่ไหม วิ เอาล่องเบิ้งพวดนะโอ้ยแทงเข้ากระดูกสวง ดังบึ้มเลยพี่น้องเอากรรมการ
แยกทำไม
เอา มอเตอร์ไซค์นะครับโอ้ยโอ้ยเอาสองเทียพี่น้องเอาเข้าหน้าเอิกเต็มๆโอ้ยดังบึ้มเอา
อย่าให้เขาตีหน้าเอิก อย่าตีหน้าเอิกเขา
นั่น <laughs> เอากรรมการ เอาว่าตั้งได้พวดนะอ้าวสลับแทงเข่านี่โอ้โห พี่น้องเอ้ยนั่นเห็นไหมเกือบข้างกระไตหายแล้วเนี่ยเอาลองเบิ้ง กับสู้โบบังนะครับเนาะเอาพวดนะ เอาตีนเริ่มชวัดเฉวียงเอา อีหยังระวังหันนะ ขี่โกฟาดหางสิเอาแท่งเข้าไปตัว
แยกออกมา
เอากรรมการแยกออกมานะครับเนาะเนี่ยเอาซุปเปอร์บอนเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเปิดเกม เอาว่ายังไงตัวหนักชอกจากแท่งเขาโอ้โหไม่ถนัดเนาะครับเนาะ เอาหนักชอกจากพัทลุงเนี่ยโอ้โห มาสิธรรมดาพี่น้องเอ้ย ตีเขาใส่รถถังบุ่ม8ขั้นนั่นแหละ เนี่ยเบิ้งพวนนะโอ้โหเอาติดแขนเอานั่น
ช่วยข่อยเนี่ย
เอานั่น <laughs> เอาจะ back kick ก็โดนสวนนั่นแหละกองออกยอกตัว ล่องเบิ้งเนี่ย หูจักสู้โบบังน้อยเกินไป เอา
แยกออกมา
กรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเอาพวนนะ <laughs> เอาตีนป้ายหนาเนาะครับเอาสู้โบบังก็โมโหแล้ว เอาเข้าป้ายหนาคือกันแล้ววะเอาแต่ว่าบ่โดน เอากับมดยกที่สองนะครับเนาะ เอาหลังจากที่มดยกที่สองแล้วก็พี่เลี้ยงขึ้นมาให้น้ำมันตัว ต่อไปก็ยกที่สามทนแล้ว เอากับมาแล่ผาบช้านี่เห็นบ่เนี่ย จับตาดูให้ดีพวดเห็นบ่แยกแล้วนะ เอาภาพซาจังไดนี่เอากรรมการแยกมาให้เบิ่งเอา back kick นะครับเนาะ เนี่ย สวนวัดละโอ้โห พี่น้องเอ้ยเข่าโป๊แขวว่าไงไหมดังตับเลย อ้าวอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์การออกอาวุธนะครับของเราใน46ของเขา23พุ่นเด้นั่น แล้วก็อีหยังบุเอาพวนผู้ไม้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยว่ามันอ้ำบ่โลดที่นี่ เอา ไอ้เบิ้งน้ำในเถาะของสวยๆงามๆ แถวนี้มีแต่เหี่ยวๆ เอาว่ายังไงน่ะซุปเปอร์บอนโอ้โหเตะหัวแล้วเอา ระวังนั่นเอาอีกแล้ว วิ เอาดูสังเกตดูนะถ้าโดนถีบหน้าทีไรในซุปเปอร์บอนเนี่ยจะโมโหนะครับเนาะ เอานั่นกองดากก็คือกันดิ ผู้ใดกองดากใส่ซุปเปอร์บอนกับบ่มาคือกัน ไว้บอกว่าถ้าผู้ใส่แล้วไม่ยิ่งมากองใส่กับเตะจนดากมุนหมดแหละเอาล่องเบิ้งน่ะเจอเขาบ่ เนี่ยล็อกมาน่ะ
แยกทำไม
โอ้ยกรรมการแยกออกนะครับเอาวิญญาณงัวหน่อยเอานั่นเอาอีกแล้วหวี หมอนี่ไหมโอ้โห หักเคิงบ่
ระวังข้างกระไตเด้อเขาสิเตะพะนะ
เอานั่นน่ะโอ้โห ลูกถีบปานสามารถเอารถนะครับเนาะโป่งด้งนั่นแหละพวกนะตกเปะอันน่ะ เรื่องเบิงตีกับสู้โบบังนั่นน่ะ เอาแล้ว เอาแต่ดูการชกมาตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกนี้ก็โอ้โห ก็ต้องบอกว่าร้อยละบาทไม่มีคนรองนะครับเนาะ เอานั่นเห็นว่าสวกด้วยมัดตัวซูเปอร์บอนเนี่ย เอาเนี่ยเอาแท่งเขาเลยเอาเริ่มจะเพลาๆลง สู้ไม่ได้ฝีมือสู้ไม่ได้ เอานั่น เอาทั้งแท่งเขาทั้งตีข้างกระไตแล้ว เรื่องเบื้องตีกับนักชกภาคใต้โอ้โหตกปอกพี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็แสดงว่ากล้ามท้องนี่แข็งมากนะ เนี่ยเพราะมวยไทยนี่ถีบนอกได้พวกไหนว่าจกเข้าไปนะว้าย ให้ก็มัดเอารถแล้ว เอานี่ก็ เริ่มจะไม่มีอะไรนะ ก็มาถึงนาทีสุดท้ายของยกที่สาม จับตาดูให้ดี เอาเนี่ย ก็เริ่มจะถีบอย่างเดียวนะครับ เราเรียกว่าเพลาๆแล้วมวยสู้กันไม่ได้เนี่ย ก็ยับ ว่ายังไงเฉินอี้เฉิง เอาชื่อเดิมก็คือเฉินเฉิงนะครับเนี่ย เอาล็อกมาบ่ เฮ้อ เอานั่นจ้วงด้วยมัดเอาโดน เอามัดมือก็มีเหมือนเอาถีบหน้าโอ้เอาอีกแล้ว เอาเผลอไม่ได้นะครับจะถีบหน้าอย่างเดียวเนี่ยเอาล่องเบิ้งตัวกับสู้โบบัง ถีบหน้าไผบ่ถีบไหมเนาะเอานั่นเห็นบ่แท่งเขาหักมาโอ้โห ลากไปใส่กับไปน้ำ เอาเหลืออยู่12 10 วินาทีจับตาดูให้ดีโอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ย เอาภาพนี้ท่านก็เห็นจนชินตาแล้วล่ะโดยเฉพาะผู้หญิงอ้าปากเมื่อกี้นะไปเจอที่ไหนก็จำได้นะโอ้โหเอาเพราะว่าคลิปนี้ดังเหลือเกินนะครับนะ ชักนะครับนะเนี่ย ชักกระตุกนะ เอาเนี่ยก็มาแลสิครับโอ้โห เนี่ยก้าวก้าวแล้วเตะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยมีแรงส่งจากการก้าวด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นหน้าแข้งด้วยเห็นว่าเนี่ยโอ้ยโดนเต็มเต็มปานถึกไม่นาสามพี่น้องเอ้ยนั่นเห็นไหม เขาบอกองศา45องศาเนี่ยจะมีแรงส่งนะครับนะ แรงส่งที่รุนแรง เอา ก็บอกว่าถึงขั้นส่งโรงพยาบาลนะครับเข้าห้อง ICU นะ กรรมการยุติการชกก่อนหมดเวลา2 วินาทีนะครับสำหรับคู่นี้ ผลปรากฏว่า ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆเอาชนะน็อกเฉินอี้เฉิงในยกที่3นะครับเนาะ วันไหนเห็นว่าผู้สาว คนเตะข้างกระไตกันพะนะ และคู่นี้นะครับเฉินอี้เฉิงก็ถูกนำส่งห้อง ICU นะครับและจากการเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของจีนนะครับซุปเปอร์บอนก็บอกว่าลูกนี้ไม่จงใจจะเตะนะครับแต่เป็นสัญชาตญาณนะและเฉินอี้เฉิงก็นอนดูอาการอยู่ในโรงพยาบาล2 วันนะครับไม่เป็นอะไรนะและอีก1 เดือนต่อมาเขาก็มาฟิตซ้อมตามปกตินั่นเห็นไหม เอา สักงักงักแหละพี่น้องเอ้ยแต่เหลือตนซาดเนาะเนี่ย จังสั้นแล้วบอกแล้วว่าจะไปถีบหน้าซูเปอร์บอน แต่ซูเปอร์บอนก็บอกว่าเป็นสัญชาตญาณนะแล้วก็ฝากขอโทษถึง บิดามารดาของเฉินอี้เฉิงนำวันทอ และอีกคู่ที่ชกในวันเดียวกันนะครับก็ผลก็ปรากฏว่ามาตินกาโน่นักชกจากสาธารณรัฐเช็กนะครับก็ชนะคะแนนพาวิทอับดุลลาเยฟจากอาเซอร์ไบจันและก็ได้ขึ้นไปชิงชนะเลิศกับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับนะ ซึ่งก็เป็นการชกในวันเดียวกันนะในซุปเปอร์บอนหลังจากน็อกนักชกจีนเฉินเฉิงแล้ว ก็ขึ้นมาตีต่อเลยนะครับเนาะ เห็นว่าหันตัวพวนนะไว้ สูงเจินเทินว่ามันหยกกล้วยตานี่เอาโลดพวนแกงท่งศาสตร์ ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับ ก็จะได้ขึ้นมาชกในรอบชิงชนะเลิศกับนักชกจากสาธารณรัฐเช็ก มาตินกาโน ก็ต้องออกสำเนียงให้ถือวันเถอะ เพราะท่านอาจารย์สอนภาษากับจอบเบิ้งจะดิ มีอาจารย์สอนภาษาส่วนตัวที่เดียวนี่บ่เป็นธรรมดา <laughs> ว่าจังไดมาตินกาโน กำลังขึ้นเวทีนะครับเนาะเนี่ย ไว้ลองเบิ้ง หนาวคักๆแล้วสำหรับสู้โบบัง เอา ต้องดูว่าจะข้ามหรือจะลอด เอาถ้าข้ามนี่ก็เป็นมวยไทย เอาถ้ารอดก็ Kickboxing นะเนาะ Kickboxing ต้อง5 ขวบ เอาแต่ส่วนมากก็จะเรียนมวยไทยหมดนะครับนะ แต่เขาก็จะไปอยู่ในสังกัด Kickboxing
ห้ามหัวตำกังเนาะและห้ามตีสวกเนาะแล้วก็ห้ามกอกกังเนาะ ห้ามกอกแล้วก็หูฟังเนาะเอาข่าวมุม
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วต่อไปก็ตีกันท่อนตัว
พร้อมหรือยังเอาตีกังทำไมสัวพอนะ
เอาล่องเบิ้ง นี่คือรอบชิงนะครับนะ ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกับมาร์ตินกาโน นั่นเห็นบ่เตะขานตัว เอารอบแรกเนี่ยก็ชก3ยกด้วยกันเนาะครับเนาะเนี่ย ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ แต่ซุปเปอร์บอนจะได้เปรียบตรงที่ชกก่อนเห็นว่านั่นเตะขา ป่วนละทุบลำตัวโอ้ยดังปุกบนนึง เอาเร็วนะครับมาร์ตินเนี่ย เห็นว่านั่นถือเตะน่ะ เอาล่องเบิ้ง สู้โบบังแท่งเขาบ่ เนี่ยเตะขาน่ะ เอา ดูสไตล์ก็เหมือน Kickboxing นะครับเนาะ ต่อยยอกยอกแยกแยกเอานั่น <laughs> ที่ของนายเอิก เอานี่ไปมัดคือตีจังสั่นที่นี่เป็นดึกไปจังไดมัดไหม เว้ยคือบ่เอานั่นเห็นบ่ คือจังมัดอีเป๋อนี่ไหมคือจังได เนี่ย ไอ้กาโน่ไหมนั่น ตียอมยอมจังไดเอานั่นเห็นบ่ถือตีสวน เอาแท่งเข้าละซุปเปอร์บอนจ้วงด้วยมัดตัว เอาว่ายังไงกาโน่สวนมาคือกันไม่ถึงเอา คือตาตูบเลย หรือเป็นผลการชกจากครั้งแรกซุปเปอร์บอนขยับของฮาตีขัวเข่าหัวหันตัว เอาว่าจะได้กาโน่ เอากาโน่นี่ถอยตั้งรับรอสวนนะครับเนาะหมัดหนักนะกาโน่เนี่ยวันพ่อ เนี่ย ไว้สันมัดว่านักบ่กล้าใส่ถุงเทาสิดอกกาโน่ว่าปวดเห็นบ่ วื้อไปแต่ละบาทนั่น เอาสุบอลแทงเขาโอ้ยจุกเอาว่ายังไง
ข้าวมุมหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหนอหก เจ็ด แปด มาตีมั่งต่อ
กันนะเอาแทงเขาโอ้ยเอาเข้าที่เก่าเวลาเดิมเอาพี่น้องเอ้ยลูกซ่วงด้านซ้ายมือเนี่ย เอาจ้วงคือกันเอาว่าจังไรซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเอาพ่วนเอาโอ้ยพี่น้องที่เก่าเวลาเดิมเหรอต้องเอาศอกไปถูตัว เอานั่นเอาอีกแล้ว
แยกกันมา
เอากรรมการแยกออกมาแล้วครับนะซุปเปอร์บอนขยับเข้าหา อันนี้ก็เพียงแค่ยกแรกนะครับได้เป็นหนึ่งนับเนี่ย เอาแท่งเขาวะเอานั่น เฮ้อเอาอีกแล้วเฮ้อเอานั่น เอา อันนี้เขาเรียกว่ารับสารภาพ สมน้ำนามว่าอยากเป็น Kickboxing ไรนั่น สวนมัดบ่ เอาเบิ้งเราขี่ไล่ก้อนมวยจีนเบิ้งหันตัวนี่ไหมเฮ้อ มันชนะเขามาโดยลูกใดสันดิ แต่ก็ต้องยอมรับว่าซุปเปอร์บอนนี่เก่งนะครับเนาะนี่เห็นว่าเตะขา นี่แม่การเข่ามวยเบิ้งยอกแยกยอกแยกจังไดอันกาโน่นี่นะเอานั่น ถือเข้าอีกแล้ว เฮ้อ เป็นส่งสีแอละแน่อยู่เลยนี่ไหมเอาเมดยกแรก <laughs> เอารอดนะครับเนาะ เอา หลังจากเมดยกแรกแล้วก็อันพี่เลี้ยงก็ขึ้นมาให้น้ำมือเก่าตัว เนี่ยลองเบิ้งนั่น บ่สอนล่ะพี่เลี้ยง ปล่อยตามเว้นตามกรรมแล้วเพราะเอาฝีมือเหมือนจะเหนือกว่าเยอะนะครับ เนี่ยเห็นโอ้โห ถึกตีเขาค้างดังกระพ้องกันไหม เอาเนี่ยสวนหมัดกันไม่โดน ได้แล้วลูกได้แล้วถึกนับลูกนี่บ่ เนี่ยจ้วงด้วยขัวแล้วเนี่ย ตัดหนีซ้ำ อันนี้ก็คือเปิดเส้นการชกเนาะครับเนาะ เอา อากามาแล่หยอกที่สองนี่ เอาสิมาข้างโดนแต่ป้ายอันนี้เอาพ่วนนะจึงเป็นแต่เบิงเห็นไหมนั่นบุ้ยพี่น้องเอ้ย ปั่นหยวกกล้วยเอาแม่มกับมีบัดนี้ เอามีดีเจด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็คือสีสันหนึ่งตัว อากามาแล่หยอกที่สองนี่ เอาเบิ่งสภาพแล้วเป็นแต่พ้นยกนี่บ่กาโน่ เอานั่น <laughs> ไม่หยังละจังสัน เอาซูเปอร์บอลย่างสามขุมเข้าหานะครับเอาเนี่ยเอาอีกแล้ว โลกเข้ากำเริบอีกแล้วเฮ้อสวนคือกันแล้ววะมา โลกเอาดุกสวงไปใส่เข้าเขาเนี่ย เฮ้อ อันนั้นเห็นว่าตีขึ้นคือกันแล้ววะ ล่องเบิ่งตีเอาสู้โบบังเอายัดเข้าไป เอาก็ตีเข่าโต้เหมือนกันนะครับเนาะ ถ้าเข้าสำนัก Kickboxing เนี่ย ถึงแม้จะเรียนมวยไทยมานะครับเนาะ แต่พอเข้าสำนัก Kickboxing เนี่ยไอ้พวกเข่าพวกอะไรเนี่ยก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเก่ง มีแต่มัดนั่นแหละเอาซูเปอร์บอลเอานั่นโอ้โหเอาดังบึ้มแล้วมันโอ้โหเต็มยอดอกเอา
ไปสัก เซเว่น เอีย สู้ไหม
เอาสู้ได้แล้วครับเนาะเอาลองเบิ้งเอา โอ้โหหนักหนักเน้นเน้นนะครับเตะขวาเข้ากลางหน้าอกอะไรว่างั้น เอาเฮ้อ เอาถอดใจแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้แต่เลี้ยวต้นซาด
ว้าวอย่าตีคอยคักไลไอ้บอน
นะ เอานี่ดูต้นแขนซ้ายนะรู้สึกจะมีปัญหานะ โดนเตะจนหลุดนั่นแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วโอ้ยกูสู้กูสู้เอาเจ็บหัวไหล่ด้วยนะครับเอานั่นเอานั่นโอ้ยเข้าต่ำดังดังป้องล่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดังแหงโนยังเอาเข้าไปตำอะไรที่นี่เอายกที่สองนะครับเนาะแอละแน่หันแล้ว เอากลับมาแล่ภาพช้านี่โอ้โห ตำเข้าไปนะตรงไอ้นะตรงจมูกนะ เนี่ย โอ้โหนี่เตะเข้ากลางยอดอกเลยนะครับเนี่ย เห็นบ่หันตัวเนี่ย เฮ็ดกราฟให้เบิ้งแล้ว มันสิธรรมดาซุปเปอร์บอนนะนี่แล้วกระทบกันระหว่างเข้ากับขางดังนะเห็นบ่ ประเทศเป็นภาพให้เบิ้งเนี่ย เอาผลปรากฏว่าซุปเปอร์บอนได้คว้าแชมป์ของกรุ๊ป E นะครับเนาะ เอาชนะน็อกมาร์ตินกาโน่นะครับไปในยกที่สองท่านแล้วเอา พวกน่ะเห็นว่าคนจีนเชียร์ซุปเปอร์บอน จบสละ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ